กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวก้อยห้วยยาง มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศแต่เช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้สาวก้อยก็สิพาทุกคนไปหาหน่อไม้เนาะ อยู่บ้านพ่อน้องออย มื้อนี้ก็
สบายดี
แม่ใหญ่เพิ่นก็มาเอาน้อง
นอนนาแล้วก็สิมาเอาน้องออย ถ่าหลาน
เพิ่นว่าอยากหมกหน่อไม้เนาะ บ่มีของกินพี่น้อง เฮาก็สิมาหาทั้งต้มทั้งแกงหน่อไม้ไล่เนาะ มันก็สิหลายแน่ แล้วก็บัดได้หลายก็สิขายพร้อมได้พี่น้อง พอได้ค่าน้ำมันรถ <laughs> แม่ใหญ่เพิ่นกะ ตอนนี้น้องออยยังบ่ได้ตื่นแต่น้องพี่น้อง บ่เว้าดัง บ่เว้าดัง เฮาก็สิไปกับพ่อน้องออยคือเก่า ตอนนี้เฮาก็ไปกันแล้วเนาะ พ่อน้องออยขับรถ ทางก็ยากยากพี่น้อง โอ้ โอ้ ฝนตกแฮงคืนนี้เนาะ นี่ก็สิเป็นข้าวนาโนนสาวก้อย บ่ อ้ายไปทางบ่ถืก คือบ่ขึ้นเทิงบ่ เอ้ย <laughs> ตายแล้วพี่น้องเอ้ย รถก็ลุยน้ำลุยใน นี่ก็เป็นนาข้างๆ เนาะ นี่ก็เถียงเขา แล้วก็ถ้าไปเบิ่งไปชมตอนฮอดบ้านเลยเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ้านนากอยแล้วเนาะ หรือว่าบ้านโนนสำราญ ยังบ่ได้ฮอดบ้านใหญ่ ไก่ก็ยังขันอยู่เนาะพี่น้อง คนก็ยังบ่ได้ลุก เฮาก็มาแต่เดิกสมควรเนาะ เผื่อมาแต่นา เผื่อฮอด นี่ อะไร มีเบิดกอหน่อไม้ เผื่อสิมาฮอดพี่น้องเอ้ย ทางก็ยาก ฝนตกคืนนี้ ตอนนี้เฮาก็ใกล้สิฮอดป่าหน่อไม้แล้วเนาะ เฮาได้กลับเข้าเมือเอาน้องลอยพาไปอีกนะพี่น้อง ให้เพิ่นพาไปหาหน่อไม้ หรือว่าเพิ่นถ่าเอื้อยหั้นแหละ มื้อแต่เก่าเพิ่นก็ไปแต่เช้าๆ เพิ่นก็ไปหาหน่อไม้ขาย พอได้เงินซื้อกินเนาะ เพราะว่าบ่มีผู้หา พ่อคุณก็บ่ได้หาหยัง เพิ่นก็ไปหาหน่อไม้ขุดจิหล่อ อายุเพิ่นก็ประมาณ 10 ปีนี่แหละพี่น้อง พ่อคุณเลี้ยงแต่น้อยๆ พ่อแม่จากกันคือสาวก้อยนี่แหละ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดนาพ่อปู่เฮาแล้วเนาะ หรือว่านาพ่อคุณหั้นแหละ นาพ่อน้องออย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดกอหน่อไม้เลยพี่น้อง นี่ก็สิเป็นกอหน่อไม้ กอหน่อไม้หยังเอิ้น หน่อไม้ไผ่นะ
ใช่
นี่หน่อไม้ไผ่บ่
กอหน่อไม้ไผ่
เฮาก็มากับพ่อน้องออยแล้วก็น้องบัวลอยเนาะ นาง ไปทางใด น้องไปกะหาหน่อไม้ขายเนาะพี่น้อง ไปทางไหน ไปทางนี้ จอดรถไว้นี่เนาะ นี่ก็สิเป็นนาของพ่อคุณเนาะ เพิ่นกะผู้ข้าวเพิ่นก็บ่ได้งามดอกพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เฮ็ดอันน่ะ ใส่พวกใส่ปุ๋ย หว่านไปธรรมชาติ โตดำพร้อม หว่านพร้อม โอ้ย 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 สาวก้อยก็สิล้มกระผุกกระพาบเลยเนาะ มันแต่เดิกแต่เช้า หญ้าก็บ่ได้เกี่ยว สาวก้อยก็บ่มีเวลาฮอดมานะ บ้านใกล้ๆ ก็ปีหนึ่งมาดอกเทื่อนึง ตั้งแต่ย่าเสียไปพี่น้องเอ้ย พ่อคุณกะลาวก็เฮ็ดนาแบบ กะเฮ็ดอยู่ แต่เฮ็ดคนเดียวหรือว่าเฮ็ดกับเลี้ยงหลานพร้อม กะสิหกๆ แหน่หน่อยหนึ่งจะเป็นนาเฮือ ก็หน่อไม้กะบ่อึดดอกแต่แคมบ้านกะ แต่ว่า
บ่มีเงินจ้างเขาดุด
<laughs> กะมีเงินสิจ้างเขาดุดให้พ่อคุณบ่ <laughs> ไปหาเงินก่อนอ้าย ได้ก่อน
อ๋อ หกกะเลยเนาะ
หกแฮงพร้อม เด้อล่ะ ป้า หน่อไม้งามอีหลีพี่น้อง ฮะ ป้า หะนะ หะนะ หะเด้ อันบักใหญ่หนึ่ง หะเด้ ผู้นางน้อยก็สิไปสับเอาเพิ่นนะ น้องก็สิเข้าโรงเรียนเลย สาวก้อยก็อุกใจ มีเงินให้น้อง นี่พี่น้อง สาวก้อยก็สิสับเอา หาหน่อไม้แต่เช้าๆ พี่น้องเอ๋ย ได้แล้วบ่นาง เห็นบ่ แบบบ้านนอกเฮาเนาะ ยังน้อย แต่ว่าก็เป็นหาแหละ เพราะว่าเคยทุกข์เด้จ้ะ เพิ่นก็บ่ได้เคยอยู่นำพ่อนำแม่ คือสาวก้อยแหละ อยู่นำพ่อคุณ แต่อ้ายตัวนี้ มาชับอันไหน เฮาก็สิให้อ้ายเพิ่นเป็นมือกล้องเนาะพี่น้อง <laughs> พ่อน้องออยคือเก่า มือกล้องก็ได้ ผู้ถือกระสอบ พ่อน้องออยยังกาก เพราะว่าอยู่นามันก็สิค่อนข้างอึด ผู้หักใส่กระสอบมาซ้ำ เอาออกแน่อ้าย อันนั้นมันหา อ้าย ยาวๆ มันหาจะกินได้นะ เออ บ้องมันก็บ่หัก ว่าแต่ได้หักเอาหักเอา <laughs> ได้อ้ายตัวนี้มาชับเอาดู เฮาก็สิสับเมือต้มเนาะ ตัวนี้มัน โตใดมันยาวเฮากะแกงกิน คำได้หลายก็ขายแล้วพี่น้องเอ้ย พอได้ค่าน้ำมันรถ เมือบัดซื้อหั้นซื้อนี่ น้ำมูกน้ำมัน พี่ ไปต่อ น้องลอยไปก็สับเอา สับเอา เพิ่นก็ไปไวเลยพี่น้อง เพิ่นเคยหา เพิ่นก็ไปเรื่อยๆ อ้ายกับเอื้อยก็บ่ทันเพิ่น ฮะ ขุดเอา ขุดเอา อันนี้ งามเลยพี่น้อง เพิ่นหานะ เพิ่นเป็นหา บ่ได้ว่า ไปชัดตรวจ ตัวนี้ได้สนาง เพิ่นเคยหาเนาะ แต่ละมื้อก็ไปหาแต่ละไม้ ขุดจิหล่อบางทีก็ได้ 10 ปลายพัน กิน 2,000 บางเทื่อก็ เพิ่นก็ให้พระคุณโฮมไว้ นี่ตัวนี้ ซับเอา เพราะว่าเพิ่นอยากได้ชุดนักเรียน เพิ่นก็ให้พระคุณโฮมมื้อ 10,000 มื้อ 5,000 ตามเด็กน้อยหั้นแหละ มาก่อนนี่
ตอนนี้แม่น้องออยก็กำลังสับหน่อไม้เนาะ
เป็นไงพี่น้อง อันบักใหญ่เลย มีอยู่ไหน แบบว่า
มีแต่อันงามเนาะ
มีแต่อันงาม มาก่อน น้องบัวลอยก่อน
โอ้ น้องลอยก็ขุดเอาจุกจุก โอ้ เพิ่นไวได้ เพิ่นค้นหาหน่อไม้แต่เก่า หาหน่อไม้ขายเนาะ คู่มื้อ
บ้านเฮาก็มีแม่ค้า
บ่มีหยังหาเนาะ หาแต่หน่อไม้ขายคู่มื้อคู่มื้อ
งามอันนี้
ใหญ่ยาวเนาะ
อันบักใหญ่เลย เออ ชอดกันเนาะ นี่ นี่ เอาก็สิเอามาต้มกินพี่น้อง หน่อไม้ไล่มันก็สิหอม สิหวาน สิแซ่บ เนี่ย ป้ากอหนึ่งได้ไปตั้ง
นี่หักก็เลย
หักเอาล่ะ
โอ้ย มันแข็งบ่
เออ มันแข็งแล้ว เอาไปเนี่ย
ไป
มันขมักเขม้นบ่
สับได้บ่
ได้
หน่อไม้ไล่เนาะ งาม
ใหม่ใหม่ๆ สดๆ เลย ถ้าแม่ค้าชาวบ้านเพิ่นเอาไปขาย เพิ่นก็สิเอาแต่หน่อไม้ยามมื้อเช้าเนาะ เขาก็สิหาใกล้ๆ บ้านหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าย่านบ่ทันรถเลยค่ะ แต่ว่าข้อยก็ขึ้นรถจักรออกมา ก็เลยลงทุนมาหา เราก็มาแต่เช้าๆ ปะน้องออยไว้นำแม่ใหญ่พู้น เดี๋ยวนี้อยู่ แต่ว่าเฮาก็หาไปเรื่อยๆ เนาะ ไป ว่าได้มาก็หา เป็นที่ไหน เบิ่ง ซับไปเด้อ นี่ งามเลยพี่น้อง เห็นแล้วก็สะออน แถวนาสะก้อย
งาม มีแล้ว มีแต่อันใหญ่ๆ เนาะ
มาพี่อ้าย ต้นไม้พี่ ก็ได้อีกนะ ซับเอาซะเอง น้องร้อยก็บ่ได้ถอย ก็ได้ตลอด งาม อันนี้ไม้ทั้งนี้พี่น้อง ไม้แค้นถ้วย
ดินทรายงามบ่
ดินทรายมันจะมางาม เออ ได้เข้าบ่ได้นางโตบักใหญ่นี่
อ๋อ งามดีเนาะ อ๋อ
พี่น้องเอ้ย ม่วนเอาเรียนค่ะ สาวก้อยก็บ่ได้มาหาเนาะ ได้ยินแต่เขาเว้า
โอ้
น่ะ ไอ้ ฟูฟู ดูพี่น้อง
โอ้ ใหญ่เนาะ
เออ ใหญ่ใหญ่ โดยพี่น้องเบิ่งในพวกนี้ ป้า ม่วนเด้ ดึงอะล่ะ ป้า เบิ่งดูพี่น้อง พี่ได้ยังไง
เบิ่งดู มียอดใหญ่เนาะ นี่
เอาใส่กระต่า
เด็ดตัวนั้นเลย
ม่วนแฮงอีหลี
ไปแล้ว ซับดู นี่ ฮะ
ม่วนแฮง
พี่ซับตะกี้ซับข้างนี่
นี่อันหนึ่ง
เออ ซับเลย สับแล้ว สับเลยบ่
สับได้
ทางเทิงเด้ สับ สับ ซอด เออ ซอดเสียบเลย นี่
มัน นี่ น้อย
มันน้อย มันน้อย พี่ มาขุดเอาไม้ทางนี้
แข็ง
นี่ตัวนี้
อันนี้
นี่ สาวก้อยขุดเอา กินดินทรายพี่น้อง มันจะมาม่วนตี้บางแน่ เอามาให้ยายต้ม ขาวคักอะไรนี่ค่ะ
แซ่บเนาะ ต้มกินแซ่บ
เห็ดแจ่วหมากนาวพี่น้อง บางแน่
แกงก็บ่
แบบมันเป็นป่าหน่อไม้เลยนะพี่น้องเอ้ย อ้าย มีแต่อันงามๆ บางแน่ ขุดเอาก็ได้ ขุดเอาก็ได้
อ๋อ โต มีแต่อันผลขาวๆ เนาะ
เราก็ขุดเอาเลย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้หน่อไม้บักหลายหนึ่ง ได้ในกระสอบพร้อมผู้ ตอนนี้เฮาก็สิเอาเงินให้น้องบัวลอยเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ไปหาหน่อไม้ซอย แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ขายเนาะ เพอเพิ่นได้ไปซื้อของกินตอนเช้าเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นน้องของน้องบัวลอยคือน้องบอย เพิ่นก็มานำพ่อคุณเนาะ เพิ่นอยู่นำพ่อคุณ น้องบัวลอยก็อยากเมือนำ เอาเงินนี่ไปซื้อของกินนะ เอาไปซื้อของกินมาสู่น้องกินนะ เอาบักอ้าย เอาใบ 5,000 เอาขึ้นมาให้เอื้อยเด้อ เออ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวก้อยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเด้อ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากกล้องสาวก้อยห้วยยาง สบายดี บ๊ายบาย